รวบตึงโป๊ะ เดี๋ยวเขาบ้าอยู่นะครับ แปะแปะแปะ อย่างนี้ก็ไหลยาวนะ อ้าวมานาหมดหมดลูกเล่นแล้วดิแจ็ค อย่างนี้ก็โดนหมวกเข้าไปปึ๊บอันติ ปุ๊บรูปสอง ฮุก ฟาดแปะ เอโยซับสวัสดีครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาซื้อ skin ใหม่กันก่อนซึ่งผมเติมมา
Okay.
สองพัน ไวคอนะคือแค่จะเอาแค่ไอเรียกับ Nilah สองตัวก่อนนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยขอตัดสินใจก่อนซึ่ง ดาเว่นเนี่ยผมไม่เล่นแน่นอนสินเฉาผมก็ไม่เล่น ยาโอก็แบบไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดีนะครับแต่ถ้าซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นจะไปสุ่มกันนะเพราะมันเร้าใจกว่า ซึ่งมาอยู่ในไหนวะ ผมหาแป๊บอยู่ใน offer โอเค ซึ่งผมเติมมา สองพัน ไวคอก็จะซื้อห้าเหรียญไปเลยนะแล้วก็กดทีเดียวเลยจะได้ไม่ลีลานะครับ จิ้มไปแล้วเราก็กดไปเลยทีเดียว ได้สามสิบก็คือได้ทีละห้าป่ะ ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าสุ่มสามครั้งเนี่ยมันจะได้ หนึ่งครั้งเพื่อสุ่มฟรีนะครับแล้วก็รับมาแล้วก็จิ้มไปเล่นๆ ได้มาอีกห้า เท่ากับว่าตอนนี้มีสามสิบห้าตัวแล้วก็ถือว่าเกินคุ้มป่ะ ก่อนอื่นเลยแน่นอนว่าเราจะ skin ไอเรียครับมาก่อน นี่โอ้โหสวยงามจับใจ โอ้โหเฟรมตก โอ้ยโอเคแล้วเราก็จะเป็น Nilah ต่อนะครับ ซึ่ง ตัวอื่นเนี่ยขอตัดสินใจก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเราได้สิบมาครั้งหนึ่งใช่ไหมเราเหลือเรามี เรามีอยู่สิบอะ เราได้สิบมาครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้ เรามีเหลือสิบเอ็ดนะ แล้วก็ สามารถซื้ออันนี้ได้แต่ว่าเราจะไม่ซื้อนะ ตอนนี้เราเหลือสิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นกรอบ skin เลยแล้วกันนะครับเอโยสวัสดีครับวันนี้มาเล่น Nilah นะครับแชมเปี้ยนใหม่พร้อมกับ skin Soul Fighter Nilah ผมอยากจะพูดก่อนเลยว่าเล่นมาหลายเกมอยู่นะครับสำหรับ Nilah เป็นตัวที่ค่อนข้างจะอุ๊ยแป๊บนึง
แม่คุยกัน
โอเค
หนาวะ
เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ laning phase อ่อนมากๆนะไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่ารู้สึกว่า เนื่องด้วยระยะ skill โจมตีที่มันใกล้นะครับ auto นะ คือต้องกด skill หนึ่งมาเพิ่มระยะการโจมตีนะครับทำให้ตัวมันเนี่ย trade ในเลนค่อนข้างลำบาก ยิ่ง support เราที่มากับเราเนี่ยถ้าไม่ดุนะ ไม่ได้พาไป fight แรงหนักเนี่ยก็เรียกว่า ฝันลืมได้เลยฝันลืมคืออะไร คือแบบว่า ว่าจะปวกเปียก laning phase นะครับ เวลาผมเล่นเนี่ย จะไปเกิดเอาช่วงประมาณกลางเกมนะครับ เนี่ยแล้วยิ่งเจอ support โป๊กๆอย่างลักเนี่ยดูดู หลบอย่างยากนะช่วงนี้คนเล่นลักอย่างเยอะ เนี่ยวิธีการเทก็คือกดเนี่ยนี่ใกล้ๆต้อง auto ใกล้ๆแต่ถ้าไม่มี skill สองเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยสามารถการ auto ได้ทุกรูปแบบ skill หนึ่งยาออกกันได้นะและแจกให้เพื่อนได้ด้วยทำให้ว่า จังหวะเข้าเนี่ยเนี่ย ยังไม่ up สามเลยกูห้าวอะไรเนี่ยรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดอยู่นะครับงั้นก็ ไม่รอดดีกว่า นัวจัดผมว่าเราต้องคุกซะหน่อย รวบตึงโป๊ะ แต่ก็ฟาดไปเลยครับ แปะแปะแปะ อย่างนี้ก็ไหลยาวนะ อ้าวมานาหมดหมดลูกเล่นแล้วดิแจ็ค อย่างนี้ก็โดน สวยมากครับเพื่อน เอ้ยมีคนหลง เราจะไปกระดักกระทืบยาโสกันนะครับ เราจะโชว์ให้ดูว่าเราสามารถการ auto ได้จริงไม่ขี้โม้ แต่เพื่อนเราไปก่อนเลยนะเราปิดเลย skin โออันนี้สวยมากเลยนะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแต่ว่าตายไปก่อนแล้วกัน โอ้ก็แฟดหลบนะเมื่อกี้ไม่งั้นโดนนะเนี่ย ไม่งั้นน่าจะได้รักด้วยนะ ออนจะไปไหนอะแต่เหมือนออนจะไล่นะ เอาจริงเหรอเนี่ยออน โอ้โหสาดทุกอย่างเข้าแล้วมุมนี้ไม่รอดนะรัก เดินอะไรเงี้ยเพื่อนโอเคน่าจะออกไม่ได้นะเจอออนปิดอย่างนั้น ไม่รู้ออนไปแค้นอะไรรักมานะเดินขนาดนั้นเลย ปิดแล้วแบบโอ้โหไม่ให้กลับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องหาเงินไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็จะน่าเบื่อหน่อยนะในคลิปผมน่าจะตัดทิ้งนะ เจอแจ็คแปะ น่าเกลียดเลยป่ะวะ เดี๋ยวออนน่าจะกลับหมัดอยู่โผล่มาแปะทีเดียวลานติดคอลเลกเตอร์ ผมไม่รู้นะว่าบิวไหนดีสุดนะครับตอนนี้ ก็เลยแบบว่าจัดตามคอมเซิร์ฟมาก่อน ซึ่งถ้าผมออกก็น่าจะออกเป็นชิวโบชิ้นแรกอยู่ดีแหละเพราะว่า Nilah มันก็ได้ดูเลือดนะ เราก็ต้องฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ ยิ่ง item เยอะก็ยิ่งเก่ง Nilah เนี่ย ฟาร์มอีกสักพักก็จะมีผลงานแล้วเพราะว่า ช่วงต้นเกมนี้เรียกว่าผลงานน้อยจัด จะเปิดว่าเราเลยเหรอวะเพื่อน ดู damage อะ ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ไม่น่าจะได้นะผมว่า คนเยอะมาก ถอยก่อนไหม เพื่อน
<laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ทำลายวัยรุ่น มานี่ดิ แปะ แล้วนี่จะรอดได้อย่างไร เมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องกด ulti ก็ได้นะครับแต่ว่าผมกด ulti เพราะว่าเออไม่รู้เหมือนกันมือไป ulti Nilah นี่ค่อนข้างสำคัญมากนะในจังหวะ fight นะเพราะว่า มันเป็นไม้ตายใบสุดท้ายของ Nilah แล้ว คือถ้าดูดเลือดไม่ทันเนี่ยอด ulti แน่นอนนะครับ คือถ้าอย่างเมื่อกี้ไม่ใช่ มังกรน้ำจะเกิด ดูดูมันเริ่มตีแรงแล้ว โอ้เจอหน้าถึงกับถอยหลังหนี โอเคนะดูดเลือดเพิ่มขึ้นใช่ไหมมังกรน้ำเราจะได้ดูดเลือดแรงๆขึ้นนะครับ ถือว่ามังกรที่ดีแล้วก็คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนเล่นด้วยนะคือถ้าแบบว่าตัวมันเข้าใจไม่ยากด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากทำให้คลิปแบบให้ทำคลิปสอนแนะนำเล่น Nilah ก็ บอกได้นะผมพอพอสอนได้อยู่ จังหวะนี้ลูกเข้าไป โอเคเล่นได้แค่นี้ เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างจะเออไม่ค่อย สนุกมากค่อนข้างจะลำบากดูระยะตีป้อมดิ ตันโทษจะจัด ไม่สนแต่ตอนนี้ขอเครียดไว้ก่อน แต่ถ้าได้ auto แล้วก็แบบว่าแรงจับใจเหมือนกันนะ Nilah โอเค อุ้ย โอ้ไม่ขึ้นเหรอ ถ้าไม่ขึ้นจะไม่มีโอกาสขึ้นเลยนะเพื่อน ผมว่าจังหวะนี้ จังหวะวีรบุรุษต้องมาแล้วปะวะ จังหวะรวบตึงหม่วงเข้าไปฟึบอันติ ปุ๊บรูปสอง ทุบ ปาดแปะ โอเค สวยอยู่นะเมื่อกี้ แจ็คเจ๊กอะไรไม่กลัวกดกัน auto ตีไปเลยดูดูความแรง ค่อนข้างจะแรงอยู่เนี่ย เหมือนกัน auto เหมือนกัน เหมือนแบบเหมือนเจอวีรบุรุษตัวเองเลยว่ะเฮ้ยไม่ใช่วีรบุรุษบรรพบุรุษ เหมือนเจอพ่อ มันการ auto เหมือนกันเลยแจ็คมันแบบมี stun ไงนี้ไม่มี stun โดนแจกให้เพื่อนได้อะ แบบว่า the upgrade man มา test damage ดีกว่า ดู test damage กับเอลเดอร์ ไป เร็วจัด เอ้า ผมนึกว่าเพื่อนจะโดดมาตามนะ หรือว่าผมตีเร็วไปวะ บัฟฟ้าฟรี น่าจะขึ้นจบได้นะ ผมว่าไฟเนี้ย เกมของเราค่อนข้างจะขาดแล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วมั้งดูทรง อุ้ย คีบเข้า โอเค ตีบ้านเลยแล้วกัน รวบขอรวบโชว์ ก็โดยรวมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นทุลักทุเลนิดนึงนะครับในช่วง laning phase เพราะว่าระยะ auto มันสั้นนะครับทำให้มันลำบาก ก็แต่ถ้าอยากหัดเล่นจริงๆก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ ก็ถ้าฝากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ
I am the living joy! Remember my name, Nilah!